อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ เธอเท่านั้นสุดที่รัก ตอนที่ สิบห้า การเดินทางโดยรถบิ๊กไบค์นั้น ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ อันน่าตื่นตา ตื่นใจสำหรับกิรณาอยู่มากโขเลยทีเดียว ทั้งความเร็วของรถ ทั้งสายลมที่โบกพัดผิวกายและผิวหน้า แน่นอน พัดผ่านได้แค่เสื้อแจ็คเก็ตกับหมวกกันน็อกใบโตเท่านั้น แต่เธอก็รู้สึกถึงมันได้อยู่ดี และก็ต้องนึกชมเชยคู่หมั้นหนุ่มอยู่ในใจ เมื่อเขาช่างขับรถได้คล่องแคล่ว ไม่เหมือนคนเพิ่งหัดขับเลยทีเดียว อีกอย่าง ถ้าจะให้เธอสารภาพตามตรง มันก็ยังได้อารมณ์ความรู้สึก เหมือนตนเองเป็นนางเอกเรื่อง A Moment of Romance ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะอีกด้วย แต่เปลี่ยนเวอร์ชั่นเป็นอาเฮียหลิวเต๋อหัวหน้าหนวดแทนเท่านั้นเอง แวะวัดถ้ำเสือกันก่อนไหมครับ อาเฮียหลิวเต๋อหัวหน้าหนวดของเธอเอ่ยถามขึ้น หลังจากจอดแวะปั๊มน้ำมันข้างทาง เพื่อซื้อกาแฟและทานอาหารเช้า รวมไปจนถึงเติมน้ำมัน ดีสิคะ กีไม่ได้ไปมานานแล้วด้วย ไม่รู้ว่าป่านนี้เปลี่ยนไปมากหรือยัง ไม่นานของคุณเนี่ย มันกี่ปี กี่เดือนแล้วล่ะครับ เอ่ยดักคออย่างรู้เท่าทัน ในขณะที่กิรณาหัวเราะแห่ๆ แกล้งชายหนุ่มคืน ด้วยการจุ่มนิ้วมือลงบนอ่างน้ำพุเล็กๆภายในร้านอาหาร แล้วสะบัดหยดน้ำ ซึ่งเกาะอยู่ปลายนิ้วมือใส่ดวงหน้าของชายหนุ่ม ตามไม่ทันสักเรื่องจะเป็นอะไรไหมคะ แหม ตอบมาตามตรงสิครับ เรามั่นกันมากี่เดือนละคะ นั่นล่ะค่ะ คือช่วงเวลาที่กีไม่ได้มา ผมพามาแล้ว ก็อย่าคิดว่าเป็นความผิดผมอีกล่ะ เปล่าเสียหน่อย ใครเขาจะไปคิดอย่างนั้นล่ะคะ ทำไม เดี๋ยวนี้คุณถึงชอบหาเรื่องกันจัง ก็เพราะว่าทะเลาะกับใครก็ไม่สนุกเหมือนทะเลาะกับคุณนะสิ ตอบด้วยรอยยิ้มแจ่มใส อย่างไม่สะทกสะท้าน จนกิลนาได้แต่ย่นจมูกใส่ชายหนุ่ม เนื่องจากไม่สามารถทำอะไรเขาได้ โรคจิต หล่อนบ่นพึมพำ แต่มีหรือที่คนหูดีจะไม่ได้ยิน ดวงหน้าหล่อเหลาคลี่ยิ้มใส่หญิงสาว แต่ในตาคมกริบกลับทอประกายกล้า ยามกล่าวว่า ระวังให้ดีเถอะ ผมโรคจิตขึ้นมาจริงๆ จะทำให้คนแถวนี้ กลัวจะร้องกรี๊ดกรี๊ดไปเลย ไม่พูดด้วยแล้ว กระแทกเสียงใส่ ก่อนก้มหน้า ก้มตา ทานอาหารในจานของตนเอง อย่างตั้งอกตั้งใจ โดยหารู้ไม่ ว่าปฏิกิริยาของตนนั้น ส่งผลให้ชายหนุ่ม คลี่ยิ้มอย่างขบขัน ยามได้เห็นกิรณาในลักษณะก้ำกึ่ง ระหว่างหญิงสาวและเด็กสาวอยู่เช่นนี้ แม้ตัวหล่อนจะอายุได้ ยี่สิบหก ปี แต่บางครั้งการกระทำและคำพูดของเจ้าหล่อนก็เปรียบเสมือนเด็กๆก็ไม่ปาน มารุเดชถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ยามนึกถึงปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้า ซึ่งตนยังไม่ได้บอกกับกิรณา แต่ก็คิดว่าจะละมันเอาไว้ แล้วจึงบอกหญิงสาวในภายหลัง เพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศแห่งความสุข กลายเป็นความทุกข์ เมื่อเวลาแห่งการลาจากเพียงชั่วคราวกำลังเข้ามาเยือน การท่องเที่ยวรายทางตลอดการเดินทางมาเยี่ยมเยือนภูมิทัศน์และกีรติ ที่กาญจนบุรีนั้น เป็นอะไรที่เพลิดเพลิน สนุกสนาน และมีความสุข มากกว่าที่ตนเคยวาดฝันไว้ จากทิวทัศน์เดิมๆอันคุ้นตา แต่เมื่อมีมารุเดชเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการได้เห็นในสิ่งเดียวกันนั้น ความรู้สึกต่างๆ และบรรยากาศรอบกายก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่เหมือนเดิม คุณเดช มานี่สิคะ กิรณาเอ่ยเรียกชายหนุ่มเสียงเจื้อยแจ้ว พลางยกมะพร้าวน้ำหอมที่ขายอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควขึ้นดื่ม แล้วเห็นอะไรดีๆที่ไม่เคยได้รู้มาก่อน จึงเอ่ยเรียกอีกฝ่ายอย่างตื่นเต้น มีอะไรครับ นั่งรถไฟกันเถอะค่ะ กล่าวพลางยิ้มกว้าง ในขณะที่ดวงหน้าหล่อเหลาผงะไปเพียงนิด ยามเอ่ยถามกลับว่า แต่รถไฟไปสถานีน้ำตกไทรโยคน้อย เขาออกแต่เช้าไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ค่ะ กีหมายถึงรถไฟแฟร์มองนี่ต่างหาก จับจูงข้อมือของชายหนุ่ม ให้ออกเดินตามไปจนหยุดอยู่หน้ารถแฟร์มองสีสันสดใส ซึ่งมีไว้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับการข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควไปสถานีเตาปูน โดยคิดค่าตั๋วคนละ ยี่สิบบาท สองคนครับ มรุเดชเอ่ยกับพนักงานขายตั๋ว ก่อนหยิบธนบัตรใบละยี่สิบบาทสองใบ ส่งให้พนักงาน แลกกับตั๋วโดยสารรถไฟ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยสีเขียวอ่อนสองใบ ซึ่งกิรณาก็รีบฉกออกไปจากมือเขาในทันที โดยไม่รั้งรอ ขึ้นไปนั่งกันเถอะค่ะ หล่อนเอ่ยชวน ด้วยน้ำเสียงสดใส ตากลมโตเป็นประกาย เหมือนกับเด็กๆ ที่กำลังได้ของเล่นใหม่ อย่างไรอย่างนั้น เขาปูน ชายหนุ่มเอ่ย หลังจากอ่านรายละเอียดต้นทางและปลายทางที่ระบุไว้บนตั๋ว ไกลไหมครับ ไม่แน่ใจนะคะ แต่กีจำได้ลางๆ ว่าเขาปูนจะอยู่อีกฟากของแม่น้ำแควเท่านั้นเอง เคยไปแต่สุสานทหารสัมพันธมิตรเขาปูน หรือที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าสุสานช่องไก่นะคะ แล้วคุณคิดว่าเขาจะพาเราไปถึงที่นั่นไหม ไม่ทราบสิคะ เท่าที่ถามคนอื่น ก่อนคุณจะขึ้นรถไฟมา คนอื่นๆบนรถไฟ เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยี่สิบบาท คงไปถึงมั้งคะ หรือว่ายังไง หันมาเอ่ยถามความคิดเห็น ด้วยสีหน้าเป็นกังวล จนมรุเดชจำต้องดึงแก้มนุ่ม อย่างอดไว้ไม่ได้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ มรุเดชตอบ ก่อนเงียบเสียงลง ยามรถไฟเริ่มเคลื่อนขบวนไปอย่างเชื่องช้า บรรดานักท่องเที่ยวที่อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำแคว ต่างรีบหลบลงข้างทาง ในช่องที่ทำไว้เฉพาะยามนี้ ทิวทัศน์สองข้างทางช่างเขียวขจี ทอด้วยแสงแดดเจิดจ้า และสายน้ำไหลเชี่ยว ดูเย็นชื่นใจยิ่งนัก กิรณาคอยชี้ชวนชายหนุ่ม ดูทิวทัศน์สองข้างทาง พลางยกมือขึ้น โบกทักทาย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เป็นระยะระยะ ราวกับเด็กน้อย จนหัวใจ ซึ่งทนเก็บงำบางสิ่งเอาไว้ผ่องใสขึ้น เอื้อมมือออกไปเกาะกุม มือบางไว้แน่น พลางส่งยิ้มให้ดินฟ้าอากาศด้วยความสุขใจ จวบจนกระทั่งรถไฟ เริ่มเพิ่มความเร็ว ผ่านป่ารกทั้งสองฝั่ง จนมาโผล่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำแคว ซึ่งมีถนนลาดยาง รถยนต์ และรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านรางรถไฟไปมา ในขณะที่รถแฟร์มองต์จอดนิ่ง แล้วเปลี่ยนทิศทาง วิ่งกลับทางเดิม ไปยังสะพานข้ามแม่น้ำแคว ท่ามกลางเสียงบ่นพึมพำ และเสียงหัวเราะของผู้โดยสาร ยามทุกสิ่งทุกอย่างเฉลยออกมาแล้วว่า เส้นทางระหว่างสะพานข้ามแม่น้ำแควและเขาปูน ตามที่ตั๋วสีเขียวอ่อนระบุไว้ ใช้เวลาในการเดินทางไม่ถึง สิบห้า นาที นั่งรถเด็กเล่นหรือไงวะ เสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างขบขัน ขณะที่อีกเสียงก็ตะโกนก้องอย่างไม่จริงจังนัก เอายี่สิบบาทกูคืนมา โอ้ ค่าตั๋วยี่สิบบาท วิ่งไปไกลชิบหายเลย และมีกระทั่ง แม่จ๋า หนูขอนั่งเล่นอีกรอบได้ไหม ไปเถอะ มรุเดชเอ่ยชวนหญิงสาวด้วยสีหน้าแจ่มใส ก่อนจับจูงให้หญิงสาวเดินออกจากบริเวณนั้น แล้วขับขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปสู่บ้านของภูมิทัศน์และกีรติที่ตำบลหนองบัว โดยไม่ลืมแวะซื้อของฝากไปให้ทั้งสองคน จวบจนกระทั่งแสงอาทิตย์เริ่มทอแสงอ่อนลง รถซูซูกิฮายาบุสะเวอร์ชั่น สองพันสิบเอ็ด ก็หยุดลงเทียบท่าบริเวณหน้าบ้านของภูมิทัศน์และกีรติทันที เราไม่ได้บอกไว้ สองคนนั้น เขาจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หันมาเอ่ยกับมรุเดชอย่างเป็นกังวล หลังจ้องมองบานประตูรั้วไม้บานใหญ่บริเวณหน้าบ้าน ลองกดกริ่งดูเถอะครับ ชายหนุ่มแนะนำ ซึ่งกิรณาก็ทำตามทันทีอย่างว่าง่าย และเพียงไม่กี่อึดใจ ก็ปรากฏร่างปราดเปรียวของชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ ออกมาเปิดประตูต้อนรับ ก่อนส่งยิ้มให้กิรณา และยกมือขึ้นไหว้ เอ่ยทักทาย เนื่องจากเคยเจอกันหลายครั้งแล้ว สวัสดีครับคุณกี้ สวัสดีจ้าสิบทิศ ผู้กองกับพี่สาวฉันอยู่บ้านไหม อยู่ครับ เพิ่งกลับกันมาจากตลาดนัดเมื่อสักครู่นี่เอง กล่าว พร้อมทั้งเลื่อนบานประตูรั้วออกให้อีกฝ่าย นำรถเข้ามาจอดทางด้านใน พร้อมทั้งรีบเข้าไปรับสิ่งของมากมายในมือของหญิงสาวและชายหนุ่มเอาไปถือไว้เสียเอง ฉันซื้อของมาฝากเราด้วยนะ อยู่ในถุงนั่นแหละ เอ่ย ด้วยรอยยิ้ม ยามชี้ไปยังถุงพลาสติกใบหนึ่ง ซึ่งอยู่ในมือของสิบทิศ ซึ่งอีกฝ่ายเองก็ยิ้มกว้างอย่างดีใจ กี้ คุณเดช มาที่นี่ได้ยังไงคะ แล้วแต่งตัวอะไรกันล่ะนี่ กีรติ เอ่ยถามน้องสาว ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ดีใจ และคนสงสัย ยามเห็นน้องสาวฝาแฝด แต่งกายอยู่ในชุดหนังสีดำ ไม่ต่างไปจากคู่หมั้นหนุ่มเลยสักนิด คุณเดชขับมอเตอร์ไซค์มา วันนี้เขาแปลงร่างเป็นเด็กสก๊อยล่ะ เอ่ย ด้วยน้ำเสียงโอ่นิดๆ แต่เป็นไปในเชิงหยอกเย้า เมื่อใช้คำว่าสก๊อย ซึ่งมักหมายถึงเด็กผู้หญิงวัยรุ่นที่ชอบนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของพวกกวนเมือง แล้วก็ชอบทาหน้า ทาปากให้ขาววอก และลิปสีแดงแจ๋คล้ายบั้นท้ายของลิง เชิญนั่งก่อนค่ะคุณเดช กิรติทำเสียงในลำคอ พลางพยักหน้ารับคำพูดของน้องสาว ก่อนหันมาเอ่ย อย่างเจ้าบ้านมารยาทดีกับชายหนุ่มอีกคน ที่เริ่มถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก ขอบคุณ ชายหนุ่มเอ่ยตอบ ทั้งกิรติ และสิบทิศ เมื่ออีกฝ่ายนำน้ำมาเสิร์ฟให้ สิบทิศไปตามผู้กองทัศน์มาด้วยนะจ๊ะ หันไปสั่งความกับชายหนุ่ม ซึ่งใส่เสื้อยืดลายพรางด้วยรอยยิ้ม ซึ่งอีกฝ่ายก็ตอบรับ และก็ทำตามอย่างแข็งขัน ครับ แล้วค้างคืนที่นี่กันหรือเปล่าคะ จะได้ไปจัดเตรียมห้องไว้ให้ คงต้องรบกวนคุณด้วย มรุเดชเอ่ย ในขณะที่กิรณาตาเบิกกว้าง เอ่ยถามด้วยความตื่นเต้น พลางจับต้นแขนชายหนุ่มเขย่า เพื่อขอความมั่นใจ ค้างคืนที่นี่หรอคะ ได้จริงๆหรอคะ ได้สิ ผมขออนุญาตท่านไว้แล้วเหมือนกัน ท่านในที่นี้ของชายหนุ่ม หมายถึงบิดามารดาของหญิงสาว เนื่องจากตนได้ขออนุญาตท่านในการพากิรณามาท่องเที่ยวต่างจังหวัด เป็นเวลาสามวันสองคืน ซึ่งเขาเองก็ยืนยันหนักแน่นว่าจะให้กิรณาค้างที่บ้านของภูมิทัศน์กับกิรติ ส่วนตนจะไปนอนค้างที่โรงแรมหรือรีสอร์ทใกล้ๆ แต่คุณสุกัญญามารดาของหญิงสาวกลับกล่าวกับเขาอย่างเอื้อเฟื้อว่าให้พักอยู่ที่บ้านของภูมิทัศน์ด้วยกัน เพราะห้องหับก็มีมากเพียงพอ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ปลูกสร้างโดยคุณวิไลวรรณผู้เป็นมารดาของภูมิทัศน์ ซึ่งมาซื้อที่ดินติดน้ำในตำบลหนองบัวเอาไว้เนิ่นนาน จนกระทั่งได้รู้ว่าภูมิทัศน์ศึกษาจบและต้องมาประจำการที่กาญจนบุรี ท่านจึงได้สร้างบ้านพักเอาไว้ เผื่อวันใดท่านมาเยี่ยมเยือนบุตรชาย หรือมีญาติมาเยี่ยมเยือน จะได้มีห้องหับรับรองให้พอกับจำนวนคน ดังนั้น สภาพบ้านของผู้กองหนุ่มจึงไม่ต่างไปจากรีสอร์ทชั้นนำ ยามสร้างตัวบ้านและห้องหับเป็นขั้นบันไดลงไป แต่จะเว้นพื้นที่ซึ่งติดชายน้ำไว้ โดยการสร้างขั้นบันไดและชานยื่นไปถึงชายน้ำ เพื่อสะดวกในการละเล่นลายคลายความร้อน ดีใจจังเลยค่ะ เอ่ย ก่อนหันมาส่งเสียงกรี๊ดกร๊าดใส่พี่สาว ก้าวรู้เปล่าว่าคุณเดชนะ ขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เก่งอย่างนี้เลย อย่างนี้ของเธอ คือการยกมือขวาที่กำไว้ แล้วชูนิ้วโป้งขึ้นประกอบท่าทาง เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าใครพูดถึงบิ๊กไบค์นะ เสียงของผู้มาใหม่ ส่งผลให้ผู้มาเยี่ยมเยือนทั้งสองหันไปในทิศทางเดียวกันทันที สวัสดีครับคุณเดช เป็นไงบ้างกี้ เมื่อกี้เราได้ยินใครพูดถึงบิ๊กไบค์ คุณเดชขับบิ๊กไบค์มาที่นี่กับกี้นะคะ กิรติเอ่ยอธิบายกับสามี ในขณะที่กิรณารีบเอ่ยแทรก พร้อมทั้งยกมือขึ้นกอดอกอย่างวางท่า รถใหม่ด้วยนะ หรือครับคุณเดช ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าคุณก็สนใจความเร็วอยู่เหมือนกัน หันมาเอ่ยถามชายหนุ่มหน้าเข้มอีกคนด้วยรอยยิ้ม หลังจากส่ายศีรษะใส่กิรณาอย่างไม่เชื่อถือ เป็นความจริงครับ จริงๆ ผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยมีเวลาว่าง แต่กิรณาเขาชอบ ก็เลยต้องตามใจเขา รถซูซูกิฮายาบุสะเวอร์ชั่น สองพันสิบเอ็ด เชียวนะ เฮ้ย จริงหรือกี้ หันมาอุทานกับกิรณาด้วยความตื่นเต้น จริงๆ ไม่เชื่อก็ไปดูได้เลย จอดไว้ตรงโรงรถโน่นแน่ ขออนุญาตนะครับคุณเดช ตามสบายเลยครับ จะเอาไปขับเล่นก่อนก็ได้ กล่าวอย่างเอื้อเฟื้อ พลางเลื่อนกุญแจรถให้ ในขณะที่ภูมิทัศน์ตาเริ่มเป็นประกายวิ้งวิ้ง แต่ก็ปฏิเสธที่จะทำตามคำแนะนำของชายหนุ่ม เนื่องจากนึกถึงความไม่ถูกไม่ควร ขอบคุณครับ แต่ผมขอแค่ไปดูให้กี้เลิกเห่ออยากอวด อย่างเดียวก็พอครับ เดี๋ยวมานะคะ กิรณาเอ่ยกับคู่หมั้นหนุ่มด้วยรอยยิ้ม ก่อนออกเดินนำหน้าภูมิทัศน์ไปยังทิศทางที่รถบิ๊กไบค์จอดไว้ โดยมีมรุเดชมองตามไปจนสุดสายตา ก่อนนิ่วหน้าเมื่อเห็นว่าคู่หมั้นตนจับต้นแขนชายหนุ่มอีกคนอย่างถือสนิท อย่าคิดมากไปเลยค่ะ กิรติเอ่ยกับมรุเดช ยามสังเกตเห็นชายหนุ่ม มีสีหน้าไม่ค่อยจะดีนัก ยามเห็นความสนิทสนมระหว่างกิรณาและภูมิทัศน์ เรื่องอะไร เอ่ยถามแก้เก้อ เมื่อเห็นอดีตคนรักเก่าอมยิ้มใส่ตนเอง คุณรู้ดีแก่ใจค่ะ ว่าก้าวหมายถึงเรื่องอะไร แล้วคุณไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ ไม่ค่ะ ตอบ พลางส่ายหน้าช้าๆ กี้ ทัศน์ แล้วก็ฉันต่างเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ต่อให้ความรู้สึกบางอย่างมันเปลี่ยน แต่ความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยนแปลง นี่คุณ เอ่ยขึ้นมาอย่างไม่อยากเชื่อสายตาในสิ่งที่ได้รับรู้นัก ทราบมาโดยตลอดหรือนี่ ทราบค่ะ พยักหน้ารับ พลางยิ้มน้อยๆ ทราบดี ทราบมาตลอด แต่ฉันเลือกที่จะไม่พูดเท่านั้นเอง ผมลืมไปว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาด ขอบคุณค่ะ เอ่ยตอบรับสั้นๆ พยายามไม่พูดยาวๆ เพื่อต่อล้อต่อเถียงกับชายหนุ่ม คุณสบายดีไหม คงมีความสุขดีสินะ เพราะหน้าตาดูอิ่มเอิบดีทีเดียว ที่สุดค่ะ ทัศน์เป็นผู้ชายดีๆคนหนึ่ง เท่าที่ผู้หญิงจะใฝ่ฝันได้ และฉันก็มั่นใจว่าอีกไม่นาน น้องสาวฝาแฝดของฉันจะมีความสุขเช่นกัน เมื่อเธอได้แต่งงานกับคุณ มรุเดชยิ้ม พลางหัวเราะน้อยๆ อย่างขบขัน เนื่องจากว่ากิรติมักจะเป็นเช่นนี้เสมอ ฉลาดพูด รู้หลักและวิธีในการต่อรองกับผู้คน ในขณะที่กิรณาไม่มีสิ่งนั้น ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีสำหรับเขาที่ต้องคอยแวดล้อมด้วยบุคคลอันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเช่นนี้เสมอ ดังนั้นช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับเธอ มันจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนและมีความสุขอย่างแท้จริง ผมก็คงเป็นผู้ชายที่โชคดีและมีความสุขที่สุด หากได้แต่งงานกับกิรณาในเร็ววัน มีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรือคะ อีกห้าวันผมต้องขึ้นเครื่องไปอเมริกา กี้ยังไม่ทราบ ใช่ ฤกษ์แต่งงานอีกเมื่อไหร่คะ ถ้าถามผม ผมก็ตอบได้ว่าสะดวกทุกเวลา ดิฉันทราบค่ะว่าคุณนับถือศาสนาคริสต์ กีรติกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่บ้านดิฉันนับถือศาสนาพุทธนี่คะ แต่ผมอยากให้เราทำพิธีแบบคริสต์มากกว่า หลังจากกลับมาค่อยจัดพิธีสงฆ์แบบพุทธตามที่ผู้ใหญ่ตกลงกันไว้ ไปนานเลยหรือคะ เอ่ยถามด้วยความสงสัย ยามเห็นสายตาเป็นกังวลใจของมรุเดช สี่เดือน เขาตอบสั้นๆ พลางยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ในขณะที่กีรตินิ่งอึ้ง หนักใจไม่แพ้กัน ยามคิดว่าช่วงเวลาที่มรุเดชไม่อยู่ถึงสี่เดือนนั้น จะเกิดสิ่งใดกับกิรณา แน่นอน ปัญหาต้องมาจากญาติของฝ่ายชายโดยไม่ต้องสงสัย น่าห่วงกี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ผมกังวลอยู่ กีรตินิ่งเงียบอย่างเห็นใจ เนื่องจากเข้าใจจิตใจของชายหนุ่มดี และห่วงใยสุขภาพทางจิตใจของกิรณาในอนาคตอีกด้วย เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าฤทธิเดชของคุณวิชุดา มารดาของมรุเดชนั้นมีมากมายขนาดไหน หากไม่เข้ามาสัมผัสด้วยตนเอง